Ciao ragazzi, Thai Italiano Facile ไทยอิตาเลียนเรียนง่ายวันนี้นะคะ มีประโยคภาษาอิตาเลียนที่แปลว่าจริงเหรอ ในภาษาไทยนะคะ มาฝากกันค่ะ เป็นประโยคสั้นๆง่ายๆ ใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันค่ะ ทุกประโยคจะเป็นประโยคคำถามนะคะ ในภาษาอิตาเลียน ประโยคคำถาม เราจะปัดเสียงสูงในพยางค์สุดท้ายค่ะ ลองฝึกการออกเสียงกันดูนะคะ ประโยคแรกค่ะ È vero? È vero? มันจริงหรือ มันจริงหรือ ประโยคที่สองค่ะ Davvero? Davvero? จริงหรือ จริงหรือ ประโยคที่สามค่ะ Sul serio? Sul serio? จริงหรือ จริงหรือ ประโยคที่สี่ค่ะ Veramente? Veramente? จริงหรือ จริงหรือ ประโยคสุดท้ายค่ะ Sì หรือ Ah sì? Sì หรือ Ah sì? จริงหรือ จริงหรอ แล้วพบกันใหม่นะคะ Ci vediamo presto. Ciao ciao!